สวัสดีครับนะนะ ออกไม้ครับวันนี้ มาเทสเจ้านี่ครับ มะขามสองตาครับ ตาหน้าตาหลังนะครับนะนะ ทำเสร็จตากแห้งไว้สองสามอาทิตย์แล้วครับ อุ้ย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  ทำเสร็จก็ มาเทสกันมาลอง ความแม่นกันครับนะนะนี่ครับ เหมือนเดิมนะครับนะพอกตัวแดงครับเอาโทรศัพท์ถ่ายครับวันนี้ มาลองเฉยๆยิงไปแล้วครับนะนะตอนปลาขึ้นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ผมไม่มีมือจับครับนะนะ จับ ลูกดอกข้างนึงจับลูกดอกข้างนึงจับหนังกระติกนะครับนะนะ ยิงแล้วถึงได้ถ่ายนะนะดูนะครับ สัตว์ไปแล้วครับนี่ครับดิ้นลุกๆยังไม่รู้ไซส์นะครับนะนะ ระยะก็ประมาณสัก ต้นกกนะครับ ประมาณสักยี่สิบเมตรได้ไหม ยิงไปแล้วครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ครับนะนะ สัตว์ไปเป้งแล้วครับ นี่ ไปแล้วครับ รอกัน สงสัยไม่ไม่น่าจะได้กินแก้วแล้วครับนะนะ ยิงไป สอง ทีสามทีสี่ ครั้งที่สี่นี่ครับโดนครับนะนะ แต่ปลายังอยู่ในน้ำอยู่นะครับนะนะ มาดูกันว่าไซส์จะขนาดไหน เดี๋ยวปลาขึ้นให้ดูนะครับนะนะ นี่ครับนะนะ ดิ้นกระยุกกระยิกกระยุกกระยิกอยู่เลยนะนะ มือนึงก็สาวเชือกครับ โอ้ แรงแรงแรงนะ แรงแรงแรงสายสวยอยู่ครับนั่นนะ ลงหนึ่งว่าไม่รู้ ดูกัน โอ้โหมินมินมินนะนะ มิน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  มินมินมินนะนะนี่ครับ นี่นะนะ เล่นไม่ได้แล้วครับนะนะแบบนี้เอาขึ้นเลยดีกว่านะครับนะนะ หนึ่งสองสามนี่นะนะไซส์ สวยๆครับนะนะ นี่ครับ นะนะ ไม่ได้กินเจียวแล้วครับวันนี้นี่ นี่ครับเปิดตาม สำเร็จนะครับนะนะ ไซส์ประมาณสักเจ็ดขีดได้ครับเจ็ดแปดขีด ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะนะหางก็ฝ่ามือแล้วครับหาง <coughs> นี่ครับ กับเจ้ามะขามทรงตาครับ ถือว่าผ่านนะครับนะหาอยู่หากินได้ครับผม สวยๆใส่สวยๆอ้วนตุ๊บเลยครับนะฮะ ฝ่ามือถางนี่นี่นะครับน่าจะเจ็ดแปดขีดครับผม นี่ เอาคลิปสวยๆครับ ไม้สวยๆมาฝากครับนะครับพอมีตัวครับวันนี้ น้ำนิ่งครับไม่มีลม แล้วแทบนะครับนั่นฮะ ไม่ได้กินแจ่วครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับนะฮะ มาแล้วครับวันนี้ สายสวยเลยครับ นะฮะ แต้มแรกครับของวันนี้ครับนี่ รีบลงทงรองเท้าหลุดขาเลย นี่ นี่ครับนะฮะ หลุดไปตัวนะครับมาตอนแรกยิงไปแต้มหลุดครับ น่าจะโดนหมิ่นแบบนี้ครับ แต่นี่โดน จุดแข็งครับพอดี ก็ตรงนี้แล้วนั่นนะ ครับของชาติเก็บปลาก่อนครับนะฮะ ใส่ถุงก่อนนะครับ ถุงจะเป็นของเรานะนะฮะ นี่ครับ ใส่ถุงไปเลย ตึ๊บ นี่ นะฮะ ปลดปลาก็ปลดง่ายๆอย่างเงี้ยครับนะฮะ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับน่าจะเป็นของเราแล้วครับครับสวัสดีครับเข้าถุงแล้ว